สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องจอนนี่ Channel นะครับผม วันนี้ก็จะพามากินลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะครับผม มาดูบรรยากาศที่สถานีรถไฟครับผม วันนี้ก็ยืนต่อคิวซื้อลูกชิ้นนะครับผม คนเยอะมาก บรรยากาศข้างบนคือคนเยอะมากทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้ก็สั่งให้แม่ค้าใส่ถุงครับผม ใส่ถุงไปกินที่บ้าน ได้ลูกชิ้นแล้วไปกินที่บ้านนะครับผม สวัสดีครับ อยู่ผมช่องจอนนี่ Channel นะครับผม วันนี้ก็จะพามากินลูกชิ้นบุรีรัมย์ลูกชิ้นยืนกิน หลังสถานีบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้ก็ไปซื้อมาอยู่หลังสถานีนะครับผม มีลูกชิ้นหมู แล้วก็ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเอ็น เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับผม จอนนี่พามากินลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์วันนี้ แต่วันนี้ซื้อกลับบ้านนะครับผม ซื้อมากินที่บ้าน เพราะว่าช่วงนี้เขาให้ใส่ถุงกินหน้าร้านไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะครับผม น้ำจิ้มก็เป็นพริกเผาครับผมเอามาชิมกันเลยคำแรกอือหืออร่อยครับผม น้ำจิ้มอร่อยมากคือวันนี้ไปซื้อคนเยอะมากเลยวันนี้เจ้านี้อร่อยมากอืมน้ำจิ้มรสเด็ดอันนี้เป็นหมูน้ำจิ้มจะเหนียวนะครับ เหนียวข้นจะเป็นสีดำ น้ำจิ้มพริกเผา ลูกชิ้นบุรีรัมย์อืมน้ำจิ้มอร่อยมากเจ้านี้ ทุกวันนี้เขาขาย ไม้ละสามบาทนะครับผม เจ็ดไม้ยี่สิบ วันนี้ก็ไปจัดมา จัดมาหกสิบบาท น้ำจิ้มพริกเผา อืม อร่อยมาก ถ้ามาบุรีรัมย์ไม่ต้องกิน กินลูกชิ้นเลยนะครับผม ขึ้นชื่อจังหวัดบุรีรัมย์เลย ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมต้องยืนกิน อ๋อขอให้นั่งกินที่บ้านก็ได้ อืม อร่อยจริงทุกคน หมดไปสี่ไม้แล้ว รสชาติจะออกมีเค็มนิดๆ อยู่ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับผม ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ อืม อร่อยจริง อืม แซ่บมาก ถ้ามาบุรีรัมย์ต้องเป็นเจ้านี้เลย เห็นที่หน้าร้านเขามี อะไรนะ ถ้วยด้วย เขาไปประกวดมาเลยอ่ะ มีถ้วยรางวัลด้วย อร่อยมากเจ้านี้ อืม อร่อยมาก หรือจะซื้อไปทอดที่บ้านก็ได้นะครับผม เขามีชุดชุดเล็กชุดใหญ่ ซื้อไปทอดเอง วันนี้ไปซื้อคนเยอะมาก ไปยืนต่อคิวโอ้โหโคตรนาน ขายดีจริงๆ อืม ผมกี่ไม้เนี่ย ไม้แล้ว นี่ไม้สุดท้าย ซื้อมาสิบไม้ อืม เอาทุกคน น้ำจิ้มอร่อยมาก อืม หมดแล้วทุกคน ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ